โอเคผมก็ start recording นะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะพามาดูเกาะของ Skyblock กันนะครับผมตามชื่อคลิปเลยนะที่พิมพ์ไว้ว่า สิบ อันดับเกาะ Skyblock ที่ใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟ mc seksin นะครับในเซิร์ฟนี้นะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบอกตรงๆ การที่จะเข้าไปดูเกาะพวกนี้ได้เนี่ยต้องขออนุญาตก่อน ต้องแบบว่าเฮ้ยนายขอดูเกาะหน่อยดินะครับแต่วันนี้เราจะแอบเข้าไปนะครับไปดูซิว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับเราจะเริ่มอันดับที่สิบก่อนนะครับเราค่อยไล่ไปอันดับที่หนึ่งเลยไหมแล้วให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าชอบเกาะอันดับไหนชอบเกาะของใครมากที่สุดนะครับแล้วก็อยากให้ทำอะไรต่ออย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูเกาะสิบอันดับใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูเกาะต้นฉบับก่อนว่าเกาะที่เขาจะสร้างกันได้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเนี่ยมันจะเป็นเกาะยังไงมาก่อนนะครับทับ ไอ เอส นะปึ๊บมันจะพาไปเกาะเริ่มแรกนะครับเริ่มแรกของเราเนี่ยเกาะของเรามันจะมีแค่นี้นะครับ แล้วมาดูกันว่าสิบอันดับเนี่ยเขาจะสร้างจากเกาะอันเนี้ยให้เป็นเกาะอันใหญ่ๆเนี่ยสร้างได้ใหญ่ขนาดไหนนะครับต้องเกริ่นนิดนึงว่าที่มาของการที่ทำให้เกาะมันขยายไปได้ใช่ไหมคือการที่ทำอย่างนี้นะ มันก็จะเกิดบล็อกอันนี้ขึ้นมานะครับขุดบล็อกนี้ไว้อันนึงโอเคไหม พอเกิดบล็อกอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราแล้วเขาก็ไล่ขุดกันอะ อ่ะสมมติเนี่ยอันนี้มันเริ่มต้นนะนี่คือการเริ่มต้นของสกายบล็อกนะครับขุดไปเห็นปะมันก็จะได้มานะเห็นปะได้มาแล้วเห็นปะแล้วก็มาเรื่อยๆเข้าใจไหมครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นของสกายบล็อกขออนุญาตใช้ game mode ขุดประมาณนี้ขุดเสร็จปุ๊บมันก็จะเนี่ยน้ำมาชนลาวามันก็จะเป็นบล็อกอันนี้แล้วขุดไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับพอขุดไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะได้บล็อกมานะครับเขาก็จะได้บล็อก cobblestone มาแบบว้าวอะไรแล้วก็ไปต่อเกาะให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอันนี้ get นะครับประมาณนี้นะฮะเขาจะเริ่มต้นกันที่ตรงนี้แล้วไปดูกันว่าเขาเริ่มต้นกันมาเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับไปไปชมอันดับที่สิบกันเลย let's go โอเคครับเรามาดูเกาะอันดับสิบเลยนะครับผมว่าเกาะอันดับสิบเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองบินดูนะอ่าการอิงอันดับนะครับในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยใครที่อยู่อันดับเยอะเนี่ยหมายความว่ามีแร่ในเกาะเยอะมันถึงจะเวลเยอะเออเหมือนกับมีทรัพย์สินในเกาะเยอะไม่ได้เน้นว่าเกาะสวยหรือเปล่าแต่เน้นว่าฟาร์มเก่งกันขนาดไหนนะครับ อ่าตรงนี้เป็นป่าอ้อยนะป่าอ้อยป่าไผ่ป่าอ้อยนะ ปลูกอ้อยเต็มเลยอ่ะโอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างต่อนะครับตรงนี้ก็เป็นแคคตัสนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฟาร์ม pumpkin นะ ฟักทองนะครับผมนี่ต้นไม้มีแค่นี้เหรอฟาร์มอ่ะ ฮะอย่าบอกว่ามีแค่นี้นะมันต้องมีอีกนะครับต้องลึกลับซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศนิดนึงนี่ส่วนใหญ่จะเป็นฟาร์มนะครับเวลอันดับสิบอ๋อก็ถือว่าทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเขาอาจจะไม่ได้เยอะอะไรบ้างนะครับนี่พวกการวางแร่วางบล็อกอะไรพวกนี้นะครับอาจจะยังไม่ได้ peak ขนาดนั้นนะโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในอันดับที่เก้าเรียบร้อยนะครับเกาะของอันดับที่เก้าของเซิร์ฟเวอร์นะนี่ก็จะเป็นบล็อกเหล็กเต็มเลยไหมบล็อกเหล็กอะไรเงี้ยพวกการทรัพยากรก็เยอะขึ้นนะนี่เป็นแตงโมนะ เต้เซนไฟเยอร์ถูกใจสิ่งนี้นะ แตงโมนะฮะทุกคนมีอ้อยครับ มีปลูกป่าอ้อย ป่าอ้อยนี่น่าจะมีทุกคนอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อฟาร์มแคคตัสแต่ว่าน่าจะ ยังทำไม่เสร็จหรือเปล่าครับนี่ ตอนนี้เขากำลังเปลี่ยน cobblestone เป็นเพชรเว้ยเออคือถ้าเปลี่ยน cobblestone เป็นเพชรนะครับแล้วทำฟาร์มไปด้วยนะบอกเลยว่ามูลค่าเกาะจะมหาศาลนะครับแล้วมันทำให้เกาะอันดับขึ้นเว้ย ทุกคนเขามาวางกันข้างบนครับไอ้บล็อกบล็อกบล็อกเพชรเนี่ยบล็อกเพชรบล็อกมรกตนะฮะมาวางกันข้างบนนะครับโอ้ อย่างเยอะนะครับนี่อันนี้คือวางเอาเวลนะฮะวางอย่างนี้คือวางเอาเวลนะวางแล้วได้เวลนะครับตรงนั้นมีอะไรอีกอ่ะ นี่นี่ อุ้ยสวยสวย อุ้ยสวยสวย อะไรอ่ะ ก่อเหตุเหรอ อ๋อเกาะแรกเลย <laughs> เกาะแรกของสกายบล็อก นี่ครับเรามาดูเกาะนี้กันเลยอันดับเก้าของเรานะใหญ่มากครับถือว่าใหญ่มาก ลงมาข้างล่างครับก็ยังมีให้ฟาร์มอยู่ครับ นี่ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเกาะมีหลายชั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีแบบตั้งแต่ศูนย์ยันสองห้าหกอ่ะ Y อ่ะนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูอันดับแปดกันโอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่เกาะของเจมส์ก็อตนะครับเกาะอันดับที่แปดนะครับผมนะครับเห็นไหมทับ ไอ เอส top นะครับอันดับที่แปดนะครับเกาะของเจมส์ก็อตนะครับเราจะมาส่องฟาร์มเขากันนะหมูฟาร์มแคคตัสนี่ ตอนนี้กำลังกำลังล่วงกำลังล่วงนะฮะฟาร์มแคคตัสเดี๋ยวนี่เป็นฟาร์มของเมลอนนะครับอ่าแตงโมนะครับ นี่โหดูฟาร์มไหมโคตรยิ่งใหญ่ นะครับนี่คือแตงโมนะครับตรงไปปุ๊บจะเจออะไรครับเจอกำแพงอันใหญ่มหึมามหาศาลแบบว่าว้าวสร้างกันร้อยปีนะกำแพงนี้กำแพงมาเรียนั่นเองนี่เขียนว่าเจมส์ก็อตไว้ด้วยนะฮะถือว่าโคตรเฟี้ยวนะนี่วางไว้ข้างบนนะครับนี่ที่วางมาข้างบนนี้นะนะครับฟึบ โอ้โหดูครับ เรียกว่าฟาร์มแคคตัสแบบว่ามหาศาลนะครับดูสุดลูกหูลูกตาครับตรงนี้ Y สองห้าหกนะครับสองห้าหกนะครับคือสุดขอบบนฟ้าแล้ววาร์ปไปครับน่าจะศูนย์เลยไหมเนี่ย ลึกขนาดนี้โอ้โหอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าศูนย์โอ้ร้อยกว่าตกใจโล่งอกโล่งใจนึกว่าศูนย์เลย <laughs> ก็คือร้อยกว่าบล็อกอะครับจากจากตรงเนี้ยถึงข้างบนอะร้อยกว่าชั้นอะคือแบบแคคตัสมหาศาลอะคือเขาทำฟาร์มแคคตัสอะฟาร์มแคคตัสทำมาได้อะไรนะครับทัสปาไปดูนะแคคตัสนะครับก็รับซื้อในชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับก็สามารถมาขายกันได้นะเห็นไหมมันจะมีราคาตามบอกแล้วก็แคคตัสน่าน่าจะเฟี้ยวสุดในการฟาร์มเพราะว่ามันฟาร์มง่ายนะครับแต่ถูกหน่อยไม่น่าใช่แค่แคคตัสแน่นอนนี่มันโอ emerald ครับแล้วก็ดูว่ามีทองอุ้ยนี่มีอะไรไม่รู้มันหือมาอีกแล้วโคตรใหญ่แล้วมี beacon อยู่ สามสี่ ฝั่งครับไปฝั่งนี้ก่อน โอ้โหฟาร์มเกาะเขาใหญ่มากอันดับที่แปดอ่ะนี่แค่อันดับที่แปดนะทุกคนเกาะยังโคตรใหญ่ขนาดนี้นะครับทุกคนคิดดูว่าอันดับหนึ่งจะขนาดไหนนะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะทุกคนดูให้จบนะพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะสกายบล็อกมันใหญ่แค่นี้ มาเดี๋ยวไปดูครับชั้นนี้ชั้นนี้ปลูกอะไรครับมีปลูก pumpkin กับ sugar cane นะฮะอ้อยอ้อยนะอ้อยไม่ใช่ไผ่อ้อยกับอ่า อ่า pumpkin ฟักทองอืมฟักทองอันนี้เป็น lapis นะครับวางเพื่อที่จะ ให้เกาะมันเลเวลเยอะๆนะครับวางการวางบล็อกอย่างนี้นะเป็นการวางเพื่อให้เกาะมีเลเวลเยอะเห็นไหมครับ เห็นแต่เขาวางสวยนะเห็นไหมวางเพื่อให้เลเวลเยอะครับแต่เกาะนี้ยังไม่สุดครับบอกเลยไปเจอกับอันดับที่เจ็ดกันต่อเลยดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกาะของอันดับที่หกนะครับอันดับที่เจ็ดขอโทษทีโชว์ไม่ได้เพราะว่าเขาปิดไว้นะครับปิดปิดแบบปิดสนิทเลยนะพี่ก็ไม่รู้จะตามเช็คยังไงนะขี้เกียจเข้าไปเช็คลึกนะ <laughs> ก็เลยขออันดับที่หกเลยละกันขอโทษทีคลิปมันยาวด้วยนะ มาอันดับที่หกครับเกาะโคตรสวยคือเกาะเนี่ยเขาให้ warp มาได้ง่ายๆเลยนะครับแสดงว่าเขาเปิดรับนักท่องเที่ยวนะเห็นปะ มาถึงก็เป็นศาลาพักใจอะนะครับเห็นไหมแล้วก็มีเบคอนให้วิ่งให้วิ่งไวด้วยนะครับมาไปต่อกันเลยครับ วิ่งมาเจอ biome เขาสวยจริงๆคือคนนี้เขาโชคดีเขาได้ biome taiga ด้วยนะฮะเห็นไหม เออ biome taiga ครับดูพื้นจะสวยมากนะครับ taiga แล้วก็มีเกาะเห็ดด้วย โอ้เฮ้ยคนนี้จัดเกาะสวยนะนี่อันดับที่หกนะครับ อันดับที่หกดูดิพี่ว่าอันดับนี้ ได้ติดอันดับ top เลยอะความสวยนี่อันดับหนึ่งในสามเลยปะคือแบบเฮ้ยสวยนะต้องไปดูอันดับสูงกว่านี้ก่อนนะครับนี่ครับโอ้โหเป็นห้องอย่างกะห้องสมุดสวยมากนี่ครับของเขาเต็มเลยดูดิ แอบเปิดสักกล่องนะจะได้รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าหรือแปะป้ายเฉยๆโอ้มีจริง <laughs> อีกสักอย่างหนึ่งจะได้รู้ว่ามีจริงหรือว่าแปะป้ายไว้เฉยๆนะ เนี่ยนะนี่แปะไว้เยอะๆเนี่ยโชว์โม้ไม่ได้มีจริงหรอก เออไม่มีจริง <laughs> โอ้อันนี้มีจริงโอ้อันนี้อ๋ออันนี้ฝั่งนี้คือกำลังทำ มีกล่องปะสองเลย มีมีสามกล่องอะเต็มเต็มอะมีมีสี่กล่องอะเออสี่กล่องเต็มเต็มอะอันนี้อันนี้น่าจะเยอะซูก้ามันหาง่ายเอาไม่เต็มอ่ะเสียหน้าเลยโหยอายแล้วนะทีหลังเปิดกล่องล่างๆครับเปิดกล่องบนไม่มีโอเค โอเควันนี้ก็เปิดกล่องล่างก็มีเอ้ยอะไรเนี่ย มันติดป้ายไว้ทำไมวะผิดหวัง <laughs> พูดเล่นนะ ไปต่อดีกว่าอันนี้อะไรอ่ะห้องปรุงยาครับ อ๋อยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมหรือว่าไม่ได้ทำแล้วสวยมาก คือเขาเขาสถาปัตยกรรมดีนะ นี่มีพรทับทุกหลังเลยแล้วก็มาลิตเติ้ลโพนี่ ยูนิคอร์นใช่ปะ นี่ สวยนะสวย ประตูนรก ไปต่อครับ อันนี้ชั้นหนึ่งหมดแล้วครับต่อไปไปชั้นสองกันเลยหรือมีชั้นล่างอีกโหเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ What the fuck ทุกคน โอ้วทุกคนครับดูดิวิเกาะโคตรสวยทุกคนดูฟาร์มดิโอ้โห โอ้ my god ว้าวโคตรสวย เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อแคคตัสระเบิดแคคตัสมันโตโอ้โหทุกคน ดูสิครับ ว้าว โคตรสวยทุกคน นี่เกาะอันดับหกอะเนี่ย โอ้โห บินเล่นเลยเนี่ยเอ่อสำหรับคนที่เล่น Minecraft ไม่เป็นนะอันนี้ไม่ใช่การแจก map อันนี้เล่นในเซิร์ฟเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นมันแจก map ไม่ได้นะมาดูในเซิร์ฟเองนะครับ ไอ พี ก็ ใต้ description นะน่าจะมีติดอยู่ ไอ พี เอ็ม ซี เอส ซี เค เอส เอ็น ดอท เน็ต เนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะวงเล็บขีด mc-seksin ดอท เน็ต เนี่ยนะครับพิมพ์ตามแล้วเข้ามาได้เลยไม่ต้องใส่วงเล็บนะคือใส่ mc seksin จุด net ให้เลยนะครับเข้ามาได้เลยมาดูได้เลยนะแต่ตอนนี้ขอแบบชื่นชมแบบ โคตรสวยแม่งพาโนรามาจัดจัดดูดิ โอ้โหพาโนรามาแล้วแบบโคตรสวยเฮ้ยเขาจัดเกาะสวย ชอบอันนี้ปรบมือให้เอาเป็นหนึ่งปรบมือ ชอบมากสวยมาก ตัวนี้นะฟาร์มสวยมากแล้วข้างล่างนี่คือแบบ เขาว่างแบบเรียกว่าดูไม่ซีซัวนะครับถึงซีซัวก็จะเป็นผักชีโรยหน้าได้นะเพราะว่าเนี่ยบล็อกเห็นปะ โอ้ยเขาแต่งสวยปะขอขอเจาะไปดูหน่อยโหกวงโบยทุเรศถึงว่าหนา <laughs> ข้างในกลวงนะข้างในกลวง แล้วข้างในกลวงนี่มีอะไรข้างในปะเข้าไปดูหน่อย แบบว่าข้างในมีอะไรใต้ดินอีกไหมอ๋อศูนย์แล้วครับเต็มแล้วน่าจะสร้างกลวงๆไว้แบบว่าเหมือนกับหนาคือเกาะที่พี่สร้างเนี่ยคือหนานะหนาอย่างนี้เลยหนาแบบกว้างขนาดนี้แต่หนาหนาข้างในแบบข้างในเป็นมรกตทั้งหมดนะครับที่เคยเล่น อันนี้หลอกลวงผู้บริโภค ไม่ <laughs> เป็นไรครับเขาทำสวยจริงเขาเน้นสวยอะเราก็ไม่น่าไปโชว์อะไรของเขานะอ๋อพี่สินอะไรเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยข้างในก็น่าจะกลวงเหมือนกัน ไม่กลวงว่ะเย็ดเคไม่กลวงทุกคนอันนี้ไม่กลวงนี่ของจริงต้องอย่างนี้ดีวะเออวางให้อันหนึ่งเลยแถมแถมถือว่ามาขุดของเขา มาขุดของเขาก็ต้องแถมไปให้อันนี้ก็เป็นชั้นสองนะครับ ต่อไปครับชั้นสามครับมาดูกันเลยโอเคครับถึงชั้นสามแล้ว ว้า อืมชนชั้นธาตุ บล็อกที่สองร้อยครับน่าจะหมดแล้วแต่ว่าโหอันนี้เป็นถนน street นะครับอาจจะยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับแต่ว่าสวยจริงๆครับ biome เขาสวยด้วยแหละ เกาะเนี้ย biome taiga นี่ก็เป็นเกาะของอันดับที่หกนะครับเดี๋ยวไปดูอันดับที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกันต่อเลยดีกว่าไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่เกาะอันดับที่ห้าเรียบร้อยนะครับ ซี พี โอ หรือ ซี พี ศูนย์ นะครับไม่รู้เขาตั้งอะไรนะแต่ว้าวมาถึงก็เจอพรทับก่อนเลยเฮ้ย คนเซิร์ฟนี้เป็นอะไรกันเนี่ยดูพรทับทั้งเซิร์ฟเลยเหรอโอ้พี่นี่ดู X Hunter นะครับคุณเล่นตัดตัดตัด โอเคมาดูกันเฮ้ยมี เอ็น พี ซี ด้วยยี่สิบวิเลมี เอ็น พี ซี ยี่สิบตัวเนี่ย นี่คืออะไรอะไอ้กากบาทนี่คือห้ามเหล็ก trade ไปเหรอ โอ้โห อันไป <coughs> นี่เชื่อไหมไอ้พวกวางอย่างเงี้ยข้างในไม่มีอะไร ไอ้วางหลอกมันโถทุเรศ <laughs> ด่าเขาด้วยเหมือนกัน นึกก็มีจริงมาโถเอ้ยดูแต่โอ้โห เฮ้ยสวยจริง ว้าวอุ้ยอันนี้อุ้ยเขาทำมาต่อกันดีนะ เฮ้ย โอ้ my god โคตรสวยทุกคน โอ้โหแค่กำแพงนี่ก็ นี่ก็แบบว่าซื้อเกาะได้ทั้งเกาะแล้วอะนี่เป็นแกะครับแกะอะไร What the fuck What the fuck เฮ้ยเจ้าหนูตรงนี้มีของเล่นนะเฮ้ยไม่เมื่อยบ้างเหรอเจ้าหนู กับหัวกับหางกันอะ โอ้ โอ้ยเกาะเขาแบบว่าค่อนข้างจะใส่สีสันกันน่าดูเลยนะ มาเป็น builder เซิร์ฟพี่ไหมครับ <laughs> ร่างสวยกว่าทีมงานร่างสวยกว่า builder กูอีก พูดเล่นนะ นี่ปืน นี่ปลูกข้าวด้วยคือตรงนี้อาจจะเป็นแบบโซนสวยงามโซชนโซโซโซชน โซนโชว์นะครับโซนที่โชว์ของอะไรพวกนี้นะอาจจะยังไม่ใช่โซนที่ฟาร์มของจริงมันสวยจริงๆว่ะดูดิ สีสันเขาแต่งสวยมากเขาเอาบล็อกมาวางได้สวยมากอะทุกคนดูดิดูบ้านเขาดิเออแบบแม่งสุดว่ะสถาปัตยกรรมชั้นเลิศ นี่ครับมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดโนบิตะโดเรมอนไม่มีใจแอนกับซูนิโอบ้างเหรอ โอ้ยสวยสวยสวยนี่ Overlord เขาจะโชว์ตรงนี้ครับเขาไม่ได้โชว์ของข้างในนะครับโอ้โหแม่งก็มีเยอะเหมือนกันวะไอเวนไปเอามาจากไหนวะเนี่ย ไปปั๊มมาเหรอ มา พรฮับส่วนใหญ่ที่พรฮับทั้งหลังอะนะครับ โอเคอะไรอะ S เท่ากับคลิกซ้ายเพื่อขาย B เท่ากับ คลิกขวาพอรับด้วยเขารับซื้ออันนี้กองละหมื่นหกนะครับ พี่บอกว่าพี่พี่รวยแน่เลยเพราะพี่มีเยอะมากตอนนี้เดี๋ยวดูกัน ว้าพี่มีเต็มตัวเลยนะครับเอาไหม <laughs> รวยแล้ว รวยแล้ว ไม่ได้นะจะขายของให้ผู้เล่นไม่ได้นะครับ ให้เราเล่นกันเองนะครับมา ต่อไปครับเราไปดูส่วนข้างบนต่อดีกว่ายังไม่ไปจากก่อนนี้ไม่ไปนี่อันนี้ศูนย์อยู่เลยแสดงว่าบนนี้ต้องมีอะไรนะครับเฮ้ย นี่มีรูมีรูให้เรานะตาดี ฟึบ โอ้โหอีกชั้นหนึ่งนี่ว้าวโอ้โห วัง <laughs> เวอร์วังอลังการงานสร้างอย่างที่บอกครับเกาะพวกนี้เขาสร้างกันเป็นปีนะครับอันนี้พูดจริงชั้นสามต่อโอ้โห อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จหรือเปล่าครับ นี่ครับ นี่เป็นบ้านใครไม่รู้แต่ว่าสถาสถาปัตยกรรมนี่โอ้โหสุดยอดอะที่บอกเลยแม่งโคตรเทพโคตรสวย คืออยากเห็นที่มันสวยกว่านี้เออแบบสุดๆจัดๆทุกชั้นมีไหม อยากเห็นนะหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่เคยมาเล่นนะลองมาเล่นดูนะเรามาสร้างสุดๆให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะมาชม เอออันนี้เป็นวัวอันนี้เป็นปกติครับเกาะนี้หมดแล้ว โอเคครับต่อไปไปดูเกาะอันดับที่สี่กันเลยฮัลโหลครับมุมกล้องเปลี่ยนอีกแล้ว ก็คือเมื่อกี้แบตกล้องหมดนะ <laughs> แบตกล้องหมด sorry sorry พอดีมันเปิดดูพอดีเฮ้ยแบตกล้องหมดนี่หว่ามาต่อกันเลยนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกาะอันดับที่สี่นะครับผมเกาะของ Princess Mikasa นะครับผมอันนี้อ๋อมีการขายของนะครับนี่คลิกซ้ายเพื่อเพื่อขายนะครับคือขายจะขายให้เขาอะนะ นี่มันรับหมื่นเดียวเองอะโอ้มันรับถูกอะ ใช่ปะ ไอเกาะเมื่อกี้รับแพงกว่านะเราไม่ขายเราขายเกาะเมื่อกี้ดีกว่า ราคาบล็อก ทราย อ่าสองร้อยสามสิบอะไรนะ ราคาบล็อกทับราคากอง เขาขายเหรอหรือไงอ๋อ ขายมังกรกง ราคากงอยู่ที่สปอน ต่อรายการ ขายเยอะ มีบวกเงินเพิ่มอืมเอาเลยฮะ เขาขายอะไรก็ไม่รู้นะเราต้องไปแอบส่องกันละมีของผิดกฎหมายไหมเนี่ยเอาละตำรวจโจร ตำรวจตรวจตา โดเนท มึงยัง donate อีกเหรอรวยขนาดนี้ยังจะเอา donate อีกเหรอ ขึ้นไปข้างบนครับ นี่เป็น shop ของเขานะครับคือใครที่มาเกาะเขาคือจะมาได้แค่นี้นะ นะครับจะมาจะมาได้แค่ตรงนี้นะครับ นี่ของจริงอยู่ตรงนี้ปะ หมด <laughs> คือใครจะมาเกาะเขาคือจะมาได้แค่ตรงเมื่อกี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเขายังไม่เปิดโชว์นะครับแต่เราจะไปแอบดูนะครับผม
อะฮี
มาอันนี้เป็นลาผิดโอ้โห กระตุกเลยคือเกาะเขาหนาแน่นนะเนี่ยอันนี้ไปดูชั้นบนสุดก่อนนะครับบนสุดก็คือชั้นนี่แหละนะครับมีบ้านหลังนึงนะครับ จะไม่ก้าวก่ายเรื่องเปิดกล่องแล้วกันนะครับ นี่ครับมีบ้าน ดูอย่างสวยอะคือเขาสร้างสถาปัตยกรรมดีมากอะ คือแบบทีมงานเขามีอะเรียกว่าเกาะเขามีเพื่อนอยู่เยอะไงแล้วดูของวางนี่เนี่ยครับคือเกาะอันดับสี่นะครับน้องๆก็ดูเอาอะครับ นั่นคือเกาะใครก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือเกาะอันดับสี่นะ นะครับ ดู ดูความหนาแน่นของบล็อกครับ แบบแม่งสุดจัด นะครับ สุดจัดประหลัดบอก อันดับสี่นี่เวลอะไรอะเวลห้าหมื่นนะครับนี่เวลห้าหมื่นนะอันดับหนึ่งเวลสองแสนนะ อันดับหนึ่งเวลสองแสนนะครับอยากไปดูอันดับหนึ่งใช่ไหมล่ะแต่ต้องดูอันดับอื่นให้ครบก่อนใจเย็นๆนะ นี่ครับนี่เป็นการฟาร์มนะเอออุ้ยสวยมาก อุ้ยเขาว่าเป็นขั้นบันไดอย่างสวยน้องๆอย่างกับปีกเครื่องบินน่ะโหสวยมากตัวนี้ตัวนี้สวย สวยมาก แต่ยังไม่ได้ปรบมือจากพี่นะต้องเกาะเมื่อกี้ได้ปรบมือ รีบรีบดูไวๆดีกว่าจะได้ไปดูอันดับอื่นเร็วๆนะ นี่ครับ อันนี้ลงมาเด็กปะอันนี้หมดแล้วอ๋ออันนี้เกาะชั้นสุดท้ายแล้วคือเกาะนี้มันเน้นรวยอย่างเดียวมันไม่ได้เน้นแบบว่าสวยปะ เออโอ้โหอย่ามาเที่ยวเกาะมันนะน้องโห เออ สวยดีอะ สีด้วยสวยดี โห เป็นภาพลวงตาเล็กๆอะนะ เออก็สวยไปอีกแบบครับแต่ว่ามัน มันเน้นรวยอย่างเดียวก่อนเนี่ยมันไม่ได้เน้นสวยขนาดนั้นอะใช่ปะความสวยมันไม่ค่อยมีอะอันนี้ <laughs> อย่าว่าพี่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู อ่าเกาะอันดับที่สามกันเลยครับผม ซี พี Land ครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกาะของ ซี พี Land เรียบร้อยนะครับเกาะอันดับที่สามของเซิร์ฟนะครับซึ่งเจ้าของเกาะอันดับที่สามก็คือเกาะอันดับที่หนึ่ง คือแบบ มันเป็นเจ้าของเกาะอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสาม อืม <laughs> เกาะไหนที่ชื่อว่า ซี พี เป็นมันเป็นเจ้าของหมดเลยเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสามอันดับห้านะครับเจ้าของเดียวกันนะครับน้องๆคิดดูครับว่า มันฟาร์มเก่งขนาดไหนอะครับเออ มุมกล้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามตามการเปลี่ยนแบต <laughs> โอเคปะ ไปดูกันอันนี้อันดับที่สามนะครับ ซี พี Land นะครับ ดูกันว่าจะเป็นยังไงอาจจะยังไม่สุดนะครับเพราะว่าเจ้าของเดียวกันเขาอาจจะไปลงทุนกับอันดับหนึ่งมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นจะรีบบินดูคร่าวๆนะครับจะยังจะ speed เลยแล้วกันนะจะบินดูประมาณนี้นะครับ นี่จะไม่ลงลึกมากครับเพราะว่าเจ้าของเกาะเนี่ยเขามีเกาะอันดับหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกาะนี้อาจจะลงลงแหละ พูดผิดมาเนี่ยเฮ้ย โอ้ยังสวยทุกคน งูประตูยักษ์ The Gate The Gate โต สร้างสวย <laughs> ไอ้ปรบมือให้จริงๆ โอ้สวยมากทุกคน คือเขา เขามีอันดับหนึ่งแล้วเขามีอันดับสามแล้วอันดับสามสร้างได้สวยขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยมาเป็นทีมงานกันไหมเฮ้ย <laughs> สร้างสวยจริง ดูดิแล้วดูเขาพิมพ์เขาเล่นเขาเล่นกับคนเห็นไหมครับเห็นไหมเขาเวลสองแสนนะคือเขาเล่นกับคนแบบว่านี่เอาอาหารไปไหมอะไรเงี้ยแบบเขาเล่นกับคนแบบเออเขารักเขารักคนเขารักสกายบล็อกอันเนี้ยเออ ไปดูกันเกาะอันดับสองกันเลยนะครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกาะอันดับที่สองของเซิร์ฟเวอร์กันแล้วนะครับ มาดูกันว่าเกาะอันดับที่สองเซิร์ฟเวอร์จะโหดขนาดไหนในชั้นต่อไปครับเราขึ้นมาทีละชั้นนะฮะ ดูครับ โอ้โหเป็นลานโล่งๆที่แบบว่าห้องประชุมอะ โถห้องประชุมอะ นี่อะไรอะ อ๋อเป็นของมีของวางไว้เสมอครับต้องมีสักกล่องอะเนาะต่อไปครับ โอ้โหเนี่ยน้องเกาะอันดับที่มันสูงๆนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบแนวนี้ทั้งนั้นเลยอะยกเว้นของปูนอะของปูนคือแบบมีอย่างนี้แล้วก็สวยด้วยอะเอออันนี้ยอมรับปูนจริงๆนี่เกาะอันดับสองนะครับยังความสวยงามยังมีไม่เท่าอันดับไออันนั้นเลยเห็นปะแต่เขาเน้นฟาร์มเยอะนะครับ เน้นเลเวลเน้นเลเวลแบบว่าเน้นคนละแนวกันแต่แบบว่ามันก็ยิ่งใหญ่มากอะกว่าที่จะมีบล็อกขนาดนี้มาสร้างเข้าใจปะนี่มี sugar cane ครับมีฟาร์ม pumpkin นะฮะเห็นไหม เออ นี่ครับ ไปดูข้างบนต่อดีกว่า นี่ครับ โอ้โหอันนี้ก็โอเคเฮ้ยสวยสวยอยู่อันนี้สวยอยู่แต่ยังไม่ได้ปรบมือเนี่ย คือวางเยอะแล้วแบบมันมองไปแล้วมันสบายตานะครับเห็นปะ เออมองแล้วมันสบายตามองไกลๆนั่งมองทำใส่แล้วมองมองโอ้ยเป็นสีเขียวที่แบบ เออมันกลมกลืนว่ะเอ้ยพี่ชอบสีเขียวนี่ว่ะเดี๋ยวพี่เอาสีเขียวนี่ไปทำเสื้อดีป่ะ ไอ้ชอบสีเขียวนี่ว่ะ เขียวมรกตกับเขียวเพชรใน Minecraft อะแบบวางไกลๆมองเวลามองไกลๆเอ้ยมันสบายตาเหมือนทะเลเลยอะ พี่ชอบว่ะ ก๊อปไอเดียก๊อปไอเดีย นี่การวางเป็นการวางแบบ ตารางหมากรุกเออตารางหมากฮอต สวยสวยต่อไปห้องอะไรอะ โอ้มีอีกนะครับ อีกไหมหมดละ นี่เป็นฟาร์มโหยฟาร์มฟาร์มสวยฟาร์มสวยฟาร์มทำดีครับ ฟาร์มทำสวยครับมี ขั้นขั้นชั้นชั้นไอพี่ชอบฟาร์มชั้นนี้อ่ะปรบมือให้ฉัน เป็นฟาร์มที่สวยครับเป็นฟาร์มที่สวยครับ ไปครับ เราไปดูข้างบนต่อมีปะ มีอีกครับ โอ้โหมีฟาร์มแคคตัสฟาร์มแคคตัสนี่ขัดไม่ได้จริงๆคือมันต้องบอกจริงๆว่ามันเป็นฟาร์มหาเงินนะ มันฟาร์มทำเงินจริงๆครับฟาร์มแคคตัสนะครับ แบบว่ามันหาเงินง่ายอะนะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเล่น Minecraft แล้วเป็นคนฟาร์มฟาร์มนะแคคตัสมันจะหาเงินง่ายครับเพราะว่าเราไม่ต้องเฝ้ามันก็มันก็ drop อะเออมันก็มันก็มีคนเก็บให้อัตโนมัติอะแค่มายืนทิ้งไว้ทั้งคืนอะก็จบแล้วนี่เป็นฟาร์มข้าวอัตโนมัติซึ่งแน่นอนครับขี้เกียจปลูก <laughs> ฟาร์มข้าวนี่ทำลำบากนะเออขี้เกียจปลูกแน่นอนนะพี่เชื่อนี่เป็นอะไรอะ ฟาร์มแกะโอ้มีมีมีวัวสิบหกตัว stack อยู่นะครับ นี่เป็น Iron iron golem นะครับ แล้วก็อ๋อเป็นที่เก็บ golem นะครับแต่พี่ออกไปข้างนอกก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกาะอันดับหนึ่งนะครับ ซี พี All นะครับผม ชื่อเกาะเขาบอกว่า ซี พี All นะครับ ซึ่ง ซี พี All ในประเทศไทยเนี่ยก็หมายถึงพวกการ supply สินค้านะครับที่มันครบถ้วนนะ ซึ่งสินค้าเขาเยอะค่าไก่เป็นแสนตัวเงี้ยนะครับ ซึ่งแบบว่า เหมาะสมกับชื่อมาก ซี พี All ที่ขอ speed ต่ำๆกว่านี้หน่อยสักห้าก็พอนะครับ ที่เร็วสุดนะครับเพราะเกาะมันใหญ่จริงๆนี่ เห็นไหมครับ มี skeleton นั่งอยู่ด้วยนะ ชิวๆนะนี่เวลสองแสนนะครับ โอ้โห เขาขายด้วยครับ เขาขายด้วยครับ เกาะอื่นรับซื้อเกาะนี้ขายด้วยครับ เยอะก็มีเยอะเกินอะไรเงี้ยเลยขายอะไร โอ้โหแม่งรวยจริงวะอยากดูเงินปะ ขอ ขอโชว์เงิน ให้คนดูได้ปะเฮ้ยเขาให้เราโชว์เงินวะ เขาโชว์เงินให้เราได้วะ ดี เอส นะ ใช่ปะ สามสี่ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ย เกิน มีกี่บาทเนี่ย What the fuck หุยดูดิ มีเงินเท่าไหร่อ่ะ ลองนับดูนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้านร้อยล้านสามร้อยหกสิบล้านคน โอ้ มีเงินสามร้อยหกสิบล้าน จากการเล่นสกายบล็อกครับ จุดเริ่มต้นครับน้อง จุดเริ่มต้นครับ จุดเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ทับมันนี่มีเงินศูนย์บาท เออมีเงินอยู่ศูนย์บาทเริ่มต้นอย่างนี้ครับ สู่สามร้อยล้านครับ คือแม่งอายุน้อยร้อยล้านอะ <laughs> นี่ครับ เริ่มต้นจากศูนย์ครับ สู่สามร้อยล้านทำได้จริงครับ ถ้าเราเก่งพอครับ คือเขาซื้อได้ทุกอย่างครับ <laughs> เหมาะสมกับชื่อ ซี พี โอ มาก โอ้โห ดูบล็อก หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ นี่ชั้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ ขึ้นไปยันสองร้อยห้าสิบหกก่อน โอเค ตันและ ชั้นนี้คือชั้นสุดท้ายของบนสุดของเขานะครับ อยากไปไหนเดี๋ยวพาไป เขาบอกเดี๋ยวพาไปนะครับ อยากไปไหนบอกเลยพี่ เดี๋ยวผมพาไปอะไรอย่างงี้ อ่า พาไปที่สวยที่สุด อ่า บอกเลย ให้เขาพาไปที่สวยที่สุดเลยนะครับ มา ปึ๊บ ดูเกาะเขาครับ ดูครับ โอ้อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ โอ้โห คือเขาน่ากำลัง น่าจะกำลังซื้อของมาวางนะครับ ดูดิ เฮ้ย หรือว่าเขาตั้งใจวะ คือบอกเลยว่าเกาะอันดับหนึ่งเขาซื้อได้ทุกอย่างอยู่แล้วอะ พี่ว่าเขาน่าตั้งใจทำให้มันเป็นอย่างนี้ สวยนะ สวย สวยไปอีกแบบนะ สวยสุดต้อง ซี พี โอ อ๋อ สวยสุดต้อง ซี พี โอ แสดงว่าเกาะเนี้ยเขามีไว้ฟาร์มเหรอ นี่ครับ โอ้โห เกาะนี้เอาไว้ฟาร์มอย่างเดียวจริงๆ คือฟาร์มเวลครับ แสดงว่า จุดที่วัดของสกายบล็อกได้เลยนะ เกาะที่สวยที่สุดครับ ไม่ใช่เกาะที่เวลเยอะที่สุดครับ เพราะว่าเกาะที่เวลเยอะที่สุดเนี่ยคือเกาะที่เอาไว้ฟาร์มครับเขาจะวางแต่บล็อกอย่างเงี้ยเขาจะวางแต่บล็อกเพื่อให้เวลเยอะนะครับ ใครอยากให้พี่พาไปดูเซิร์ฟสร้างบ้านบอกได้นะ เซิร์ฟสร้างบ้านมีนะครับ เซิร์ฟสร้างบ้านมีแบบนี้ด้วยนะ เซิร์ฟสร้างบ้านที่ไม่ใช่สกายบล็อกอะก็คลิปนี้หวังว่าจะสนุกกันทุกคนนะครับ ก็ thank you for watching นะครับ ขอบคุณทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับ จะได้ทำต่อนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ